สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ อืม ข้างหน้านั่นคือหยังพี่น้องว่า มันหมอกปน ปนฝุ่นหรือเปล่า มืดตึ๊บเลยครับ เป็นคล้ายๆหมอกละ อาจจะมีหมอกบ้างนะพี่น้อง ยิ่งความกดอากาศต่ำนี่แม่นบ่ ตามความเข้าใจผมนี่ มันแฮ่งสิเฮ็ดให้ฝุ่นลงมาเด้ครับ ฝุ่นลงมาอยู่ต่ำๆ โอ้ อันตรายครับ อันนี้อยู่ซอยวัดศรีวลีน้อยครับ บางโฉลง สมุทรปราการ มุ่งหน้าไปลาดกระบัง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เป็นวันเกิดผู้ขาเองเนาะครับเนาะ เมื่อเช้าก็ทำบุญใส่บาตรโอนเงิน ทำบุญวัด หลวงพ่อสมภพ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ แล้วก็ปิดทอง ลงหลักพระประธานวัดทางภาคเหนือนะฮะ แล้วก็ใส่บาตรน้อมจิตเป็นมหาสังฆทานนะฮะ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เนี่ย นี่เรื่อยมาแล้วครับ อุทิศบุญไปให้พ่อ พ่อกับแม่เนาะ ข้าวป้อนและน้ำนม บุญคุณนี่ทดแทนจั่งใดก็บ่เบิดครับ เบิ่งติครับ สาธุบุญคุณพ่อแม่ ผมค้ำสู้ลูก ฝากบุญไปถึงคุณพ่อคุณแม่ฝากไปกับท่านลุงพญายมราชเนาะ ไปให้พ่อผู้ข้าคือคุณพ่ออมทำสะอาด แม่ผู้ข้าคือคุณแม่เบาะทำสะอาด ให้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกอุทิศให้ในครั้งนี้เด้อ สาธุ ให้พ่อกับแม่อยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งๆขึ้นไป เดี๋ยวเลี้ยวไปทางนี้ครับ เลี้ยวเข้าไปในซอยวัดศรีวลีหน่อย เข้าไปข้างหลัง ฝุ่นหลายอีหลีครับ เดี๋ยวนี้ฝุ่นหลายหลาย ในเขตกรุงเทพนี่สีแดงหลายพื้นที่เลยครับ สีแดงหลายพื้นที่เลย <coughs> ถึงขนาดว่าเด็กน้อยอ่ะ เลือด เลือดอิหยังอ่ะ เลือดกำเดาไหลนะ หายใจบ่ได้นะ คิดเบิ่งเอาติ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบสองนาทีครับ <coughs> อันนี้เป็นวัดศรีวลีหน่อยนะฮะ เพิ่นก็มีการ อ่า รอ อ่า องค์ใหม่ขึ้นมาเนาะ อ่า สมเด็จ สมเด็จหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตครับ องค์ใหญ่ องค์เดิมก็คือหลวงปู่ทวดองค์ดำเนาะ องค์ใหญ่ก็สมเด็จโต ที่นี่วันที่ใดล่ะ เดือนกุมภาพันธ์เพิ่นก็สิสร้างอันนี้ขึ้นมาอีก อ่า เพิ่นสิหล่อพระสามองค์ จะได้มีโอกาสจะได้ร่วมบุญนำเพิ่นอยู่ดอก ผมมักมักครับหล่อพระนี่ผมมักแรง ทำบุญทุกประเภทนะครับ มักทำบุญน่ะ ให้เห็นน่ะ อยากทำโลดน่ะนะ ทุกประเภทเด้ครับ บวชพระหล่อ บวชพระหล่อพระนี่มัก ว่าแม่นทุกประเภทเว้ย ซอยเหลือนู่นนี่นั่น มันเป็นใจมันอยากเฮ็ดน่ะนะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำหลังวัด เมื่อคืนนี่ลูกสาวก็แชทมาหาว่าพ่อฝุ่นหลายบ่อยู่แถวพ่ออยู่นี่สมุทรปราการฝุ่นหลายบ่บางทีขับหมอก หลายอยู่ลูกหลาหลายอยู่พอหายใจออกอยู่บ่อยู่ห้องเป็นจั่งใดเพิ่นน่ะหายใจออกบ่แล้วเพิ่นก็เลยขอที่อยู่ก็เลยส่งที่อยู่ให้เพิ่นว่าหนูสิเอาไปหยังอะลูกหลาเพิ่นก็เลยแคปหน้าจอมาให้เพิ่นสิสั่งเครื่องเครื่องอ่าปรับอากาศอ่าเครื่องฟอกอากาศ พี เอ็ม ยี่สิบห้านะฟอกอากาศบริสุทธิ์เครื่องละ เจ็ดพัน แปดพัน บาทเนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน ก็เลยว่าโอ้ยบ่ต้องดอกลูกหลาว่าบ่อยากให้ลูกเบิดเงินนำน่ะนะว่าใส่แมสเอาใส่แมสเอาใส่แมสเอาก็เลยว่าบ่ต้องดอกเลยบ่ให้เพิ่นสั่งเออร้อยสั่งอยู่บ่จัก <coughs> ก็โอ้ก็ดีใจนำลูกอยู่ครับลูกลูกเป็นคนกตัญญูรู้คุณมันก็ดีใจเดะคนเป็นพ่อเนาะใหญ่อยู่นำกันสองคนพ่อลูกแต่กี้อ้อมง้ออ้อมง้อ <coughs> ลูกกำพร้าเนาะครับเนาะลูกกำพร้าแม่ก็เฮาก็ห่วงเฮาก็ห่วงกว่าปกติเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นกำพร้าเดะเฮาก็ห่วงแรงติ <coughs> โอเคครับผมบุญรักษาเทวดาคุ้มครองทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ